เอาล่ะพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการทีวีแล้วก็มาอยู่กันในเกมกลาดิโอโมลิของพวกเราอีกแล้วนะแล้วมันก็มีเป็นทางด้านของอาวุธใหม่เข้ามาก็คือกระบองซุนหงอคงแล้วก็ moveset วู่คองนะกับคอนซึ่งพวกเราก็ไปทำการลง skin มาด้วยแหละทีนี้จะได้รู้ว่าใครเป็นใครอะระวังนะมึงเอ้ยหน้าขาว เฮ้ยพี่บีเล่นเป็นพวกชนชั้นสูงเลยอะ
เออพวกมึงแม่งชนชั้นต่ำเหรอ
โอ้ย arena เล็กจังเลย
ได้พี่เล่นอารีนาเล็กเลยแหละ
เฮ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งได้ไหมแป๊บนึง
โอ้ยน่ากลัวว่ะไอ้ตัวกู
แต่พีพีเขาไม่ได้เล่นอาวุธไล่คมฮะ
กูชนชั้นสูงไอ้เหี้ย
ไปเดินเพเกตเราพวกมีแว่นอย่างเราพวกมีแว่นอย่างเราไม่ต้อง
มองว้าว
เก็บพี่ถอดแว่นให้ไปเก็บ
ถอดอะไร
ตอนอะไร ตอนอะไร
แล้วจะทีเดียวตายทำไมอ่ะ
เฮ้ยอาวุธมันบัฟมาเว้ย ไปกันพี่ได้เฮ้ย
ไม้กระบอง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทุบตา
เฮ้
โอ้
เลย
ย
ยเฮ้ยอะไร
หน้าม่วงเลยหน้าม่วงเลย
หน้าม่วงเลยหน้าม่วง
นี่
โอ้ยเหี้ย
<laughs> เอาก่อน เอาก่อนเลยถอดแว่น
ไปเกตพี่ถอดแว่นให้
เสียบหัวหน่อยเสียบหัวเลย
เอาแล้วมันติดข้างในอ่ะอ้าวตายได้เฮียแว่นมึงอ่ะ เอวอ่อนเลย
ผมพยายามจะเสียบหัวอยากรู้มันแรงเปล่าให้ผมขอเสียบหัวหน่อยพี่ขอลองหน่อยอยากรู้ damage
เรา เฮ้ยพี่พีเปลี่ยนพี่พีเป็นมายโยซื่อดีมากมันไม่ยอมให้เสียบลงไปเกต
พี่ขอยองเสียบหัวหน่อยผมอยากรู้ damage
อย่า
อยากรู้มี damage ไหม
เฮ้ยแทงลูกสนุกอะแทงสนุกแทงสนุก
อยากรู้ก็เข้ามาไปเกตอยากรู้ก็เข้ามาอยากรู้เข้ามาบูมมันตายละเหลือมึงกับกูละ
แทง
ไปเก็บไม่ได้มาเดี๋ยวพี่ถอดแว่นให้
ปล่อยน้ำมันมันลวกไป
ถอดแว่นให้
<laughs>
เดี๋ยวพี่ถอดแว่นให้ไปเก็บตี
ยังไม่ ยังมีชีวิตอยู่
นี่ <laughs> ชีวิตอะไร้
เอ ยลำขวา
จุกใช่ไหมอ่ะจุกนั่นแหละตีดังโงก
โอ้ ทำไมมันเก่งอย่างวะ
ทำไมไอ้เหี้ยวุ้นโคตรไม่โคตรโหดเลยเว้ยเอาแล้วพวกกู
เออ
เฮ้ย
โอ้ย
ใครโด
โอ้ยเอ้ย
กูชอบเอวยอกชิบหายเลยอ่ะ
มันไม่มี damage มันไม่มี
เอาแล้วมึง
damage เลยเรื่องไงเดี๋ยวขอลองกันดิ
เอาไปกันแย่ได้แย่หูแย่หูแทงสนุกเอาไปกัน
ไม่มี เด็กแค่ขี้หัวไอ้พี่เด็กแค่ขี้หัว
แทง ไอ้อาวุธไปเหี้ย
อยู่
เหี้ยไปเก็บมันเล่นหอก ไปเก็บมันเล่นหอก
พี่บูมขาดครึ่งเลยอ่ะพี่บูม ใครเป็นโกโจอะไรเฮีย
ไปเก็บแล้ววันนั้นมันยากดับใหญ่โอ้โห
โอ้ ทำไงถึงชนะหอกวะ
นี่ไงพี่วิธีชนะมันนะพี่
ดาบใหญ่ วิธีชนะดาบใหญ่
อันนี้แหละพี่ซี
ชนะอย่างไร
มา
หมายความว่าอะไรวะ
ไม่นะไททันเบน
อาวุธเมตาไปเลย
ไททันเบนสู้ไม่ได้อะ
ขายค่านั้นกูให้
มันล่าง
พี่พีลงมาพี่
ไปเว้ย
ไม่ให้กูหนึ่งหนึ่งกับมันนี่มันจะแพ้ได้ไงไททันเบน
โอ้ยพี่ปาดท้อง ขอลองพี่ช่วยด้วย
เฮ้ยเกมขาดครึ่งเลยเก็บพิสูจน์ไม่ได้
เขาคนละข้างพี่เขาคนละข้างวงสวิงเขาน่าจะไม่กว้างพอ
ได้เลย เฮ้ยไปเก็บพี่เลือดมันออกไปเก็บพอแล้วพอแล้ว
เย้
เฮ้ยถอดแว่นเลยดูดิแว่นหลุดเลย
เย้ เย้
กูยังไหว
ย่า
ไปเก็บเขาพร้อมกัน1 2 3เฮ้ย หลงกลพวกกูมึงอะ โอ้
เฮ้
ไปเก็บพี่ไปพี่ไปเออกูรอไม่อยู่กูรอไม่อยู่
ย
โอ้ยยุนมันจะปาดหน้าบุ
ไปเก็บล่างแล้วไปเก็บ
อย่าเข้ามา
ยา
โอ้โดนตบหัว
เข้ามาเลย กูพร้อมละ
พอมาอะไร พอมาอะไร
มึงมันเป็นแค่ไอ้แว่นแท้
เฮ้ยโอ้ย
ไอ้หน้าขาวนี่แม่ง
อะไรอะอะไรวะกูเลือกอาวุธอยู่ กูอยู่ได้ยินเสียงกลองไอ้เหี้ย
กูเอวหักไอ้เหี้ยหน้ามันหนักอ่ะ
ดีเอ็นกับตัวเขาเอง
เฮ้ยเหมือนจะได้ทริกว่ะ
เขาปาดล่างแล้วปาดบน พี่ก็ลอย
ไอ้ตัด ถอดหน้าพี่ภูมิออกไปเลยอะ หน้าพี่ภูมิ
ที่ก็ลอย
โอ้สู้อย่างยากอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้กอด พี่
เรียบร้อยว่ะจบละ
พอพี่โดนเกลียวแล้ว
พี่มาอยู่เห็นหัวกูไหมพี่เอาหัว
พี่เซ
พี่เอาหัวกูไปใส่พี่
พี่ยืนนี่พี่ยืน
เฮ้ยกูสู้ตายเว้ย
ไอ้พี่มึงวาดเป็นรูปม้าพี่
พี่ยืนนิ่งๆ พี่ยืนนิ่งพี่ยืนนิ่งๆ
ไอ้
มาดิสู้ดิวะ
พี่มึงวาดเลือดเป็นรูปม้า เหี้ยแล้วกูไม่ อ้าวแล้วพวกกูเพื่อนกัน
ไอ้เหี้ย
ไอ้แว่นมึงอะไอ้สัตว์โกนหัวใช่
เฮ้ย
กำลังเลือกอาวุธอยู่
มันตัดส่วนแว่นออกไปได้ยังไง
เอ้ยเขาตัดแค่ส่วนแว่นออกไปเนี่ยโกนแว่นให้ผมเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรดังก๊อบ
กระดูกพวกพี่ ความแรงมันแลกด้วยกระดูกก็ไปเก็ต
อ่ะปุ๊บ
แม่งกูไม่ได้เล่ากระจอกไอ้เหี้ย
ก็มักจะบอกว่าพวกพี่สู้กันเองเลย
ไอ้ดูมันเล่นเนี่ยมันโคตรลูกผู้ชายเลยวะแล้วไปเก็ตเหี้ยอะไรวะ
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยมันตัดโป้งเหน่งมึงอะบูม
มึงอะไรต่อไปพี่
เอา
มึงเป็นอะไรต่อเอาลักแขนที่สำคัญที่สุด
ไม่ อย่า
คือคอยตัดเนี่ย
สู้เลย
ไอ้มันตัดแขนที่ไม่ดาบไป โอ้แย่อะไรเฮียน่ากลัว
โอ้ยสมบูรณ์แบบ
ทนไม่ไหวซะแล้วพวกเราต้องมาเล่นไอ้ดาบบ้านี่
ใครจะมาจบที่ตรงนี้เหรอนี่
เฮ้ย ลูกบิดประตูพี่พีตกอ่ะ พี่ลูกบิดประตูตกไอ้เนี่ย
ปุ่มเข้ามา
เอา
เอาไปเก็ตถือดาบเลยไปเก็ตยกดาบขึ้นมา
นั่นแหละ
ไปแล้วไป
โอ้ย เอาข้อมือไปก่อนกูเปิดกูต่อให้ไอ้เหี้ย
มันไม่ต้องใช้เหรอ
คอนั้นไม่ต้องใช้คอเขาพี่แพรรี่เขา
กูตัดทิ้ง
ไอ้เนี่ย
ไอผมกลัวมือสั่นผมกลัว
เนี่ยความรู้สึกของมึงอะเฮ้ยไปแกนระวังไอ้เหี้ยดาบนั่น
โดนโบติกเอ็กซ์กูเข้าไป โอ้ แม่งไม่ได้หน้าจริงกูแล้ว ไม่มันหลอกนะ
หลอกหาพี่ซี่
ไอ้มันตัดหน้าพี่ลีดพี่บีก็สแตนเดียวกันเลย
นี่เฮ้ยกูหันหน้าเป็นชิ้นๆเลยสแตนกูเนี่ยสแตนมือเดียวแฉงสแตน เนี่ยเห็นไหม
เอาพวกกู
มันจะเปิดแขนข้างเดียวเสมอ นี
โดนอะไร
่ ไอ้เหี้ยสแตนแฉงกูโหดว่ะ
กูก็สแตนแชง
นี่
เฮ้ยนี่เหรอเนี่ยแซนแห่งความตายที่พี่บิมชอบใช้ที่เขาว่ากันว่าโอกาสรอดตอนสตาร์ทมาคือศูนย์เลย แม่งเป็นความจริงแล้วนี่เชี่ยโคตรเถื่อน
มา
อ้าวสแตนเดียวกันทำเหี้ยอะไรวะแล้วทำไมหัวเป็นงั้นอ่ะ
กูอยากเดินกับมึงวะ เฮ้ยกูตัดได้หมดเลย
เฮ้ย เขาเป็นกอวอ
ซ้ายขวา
ตายอะไร
ซ้ายขวาเอ้ย
ไดเซนเซคาย ไปแกยกดาบขึ้นดิ แล้วมันจะผ่าหน้าพี่ไปแก
มันยกขึ้นแค่นั้น ไอ้เขาโลมาแล้ว
เฮ้ยแต่เหี้ยที่โอกาสตาย 100% เลยมึง
พี่เรา
พี่ลองสู้กันสองคน
ไอ้เหี้ยกูห้ามขยับอะไรเลยล่ะ
นี่อะสแตนที่ไปเกณฑ์ภูมิใจนักหนา สิ่งนี้เองอะ
เก่งๆมากเลยพี่
เลยแขนตัวเองทิ้ง มันคือศักดิ์ศรีเลย ไอ้ควาย
ให้เขาทะเลาะกัน
เอ้ยถ้ากูขยับกูจะตัดแขนตัวเอง
ให้เขา
ตัดคอแบบเหี้ยอะไรวะมึงต้องตัดแขนดิ
ทะเลาะ
เฮ้ยแต่นักมวยเชี่ยกูลืมไปเลยว่ามีนักมวยด้วย
เดี๋ยวเล็ง ไอพี่ตาพี่เกียรติสวินอีกข้างหนึ่งก็สิมันต้องแปะสองข้างพี่ก็ถึงจะเป็นอัศวิน
พี่กษัตริย์ผู้นี้จะขอให้เจ้าเป็นอัศวิน โกรธแค่ไหนวะ
เฮ้ย3 ชิ้นเลย แม่งตัดกูเป็นเค้กเลยเฮีย
ไอ้ส่วนโคตรเหี้ยอะไรอ้าวระดับเล่มนี้จะเป็นตัวกำหนดชีวิตของมึงไอ้เบก
โอ
เบกพี่แล่หน้าให้เบกพี่ฟินเล่ให้
้ เอามือหายมือหาย
เบกไปพี่ฟินเล่แล้วก็เราจะตายกันแล้ว
โลดันเอาโลดันเอาโลดันเอาโลดัน
เราจะตายอีกไหม
เอาโอ้ย
เอาโลดันเอาโลดัน
ให้มันแล่หน้ากู เอาแล่หน้ากู
พอเล่นหน่อยดิถ้ามันกะมุมกัน
เฮ้ยกูทำได้นะกูทำได้อะ
เฮ้ยแล่หน้า
เอามันไม่แล่
เกือบขาดแล้วอ่ะ
ไปเกตพี่ตอดแว่นให้ไปเกตลองดูดิ
ลองถอดแว่นให้ผมดิ
แล่หน้าไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เฮ้ยเนี่ยถ้ามันอยู่สแตนเนี่ยมันฟาดลงไปได้เนี่ยเห็นปะ
มันมุม มุมมันต้องใช่
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าขยับอย่าขยับเอา
อย่าไปเกต
โอเค
หันข้างหันข้าง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ข้างหันปะ
ได้ละ
ปุ่ม
แล่หน้า
มันนี่เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำไปเดี๋ยวทำไป
ควายเฮ้ย แล่หน้าพี่ไปกัน
แป๊บนึง
ไปเกตสไลด์เลยสไลด์
พี่พีขยับไปหน่อยพี่
กูจะขยับได้ยังไง
สไลด์หน้าพี่ไปกัน
แป๊บนึง ขอดูมุมกัน
เฉือนเฉือนเฉือนเคบับไปกัน
ขอดูมุมกัน
หน้าหลุด ได้หลุด เฮ้ย
เฉือนเคบับเลย
ไอ้เหี้ยมากหน้าไอ้เหี้ย
ไอ้ควายไปเก็บเอาฝั่งขาเข้ามาไปเก็บเอาฝั่งขาเข้ามา
ได้
เอาฝั่งขาเข้ามาเดี๋ยวพี่จะ
ปาดตัวครึ่งหนึ่ง
ผ่าโลกเองไปเก็บ
โอ้แป๊บขยับขยับขยับแป๊บนิ่ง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 เดี๋ยวผมเดินเข้าไปเอาเลยพี่ ดึงขึ้นไปเลย
โอเคพี่ซิดเบเกก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการเวลทีวีและเกมกราดิโอโมรี่ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้ววันนี้ก็ถือว่ามาเล่นกันโอ้โหฮามากเลยเวลาใส่ skin ไม่อยากจะเชื่อใส่ skin แล้วจะฮาขึ้นขนาดนี้นะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ที่จุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย